สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้ออกมานั่งชิลๆข้างนอกนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กออกมานั่งจากเออไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยแต่ว่าเดินออกมาข้างนอกเพื่อที่จะอากาศมันจะดีนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ดูผมก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ทนๆ <laughs> จุกๆผมเอาแล้วก็ออกมาข้างนอกอ่าบรรยากาศตรงนี้เหมือนคลึ้มๆแต่ว่าอากาศดีมากนะคะ อากาศจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ด องศาประมาณนี้ได้ละค่ะ ก็ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมากนะ จะใส่เสื้อแบบ ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แล้วก็ใส่เสื้อข้างนอกที่เป็นเสื้อเสื้อเขาเรียกอะไรนะ เออ เหมือนเสื้อสูทธรรมดาเนาะ สูทธรรมดาเราเลยนะ บางๆเลยนะ ไม่แบบคือมันไม่ได้หนาวนะ มันไม่ได้หนาวนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ศรีทนได้นครพนม จะพาไปเที่ยวไหนเนาะ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากจะแบบว่า เออทำคลิปสั้นๆออกมาให้พี่น้องดูว่านี่คือบรรยากาศของประเทศเดนมาร์กว่าเป็นแบบไหนเนาะ เราทำงานกันมาเหนื่อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ทำงานกันมันมากแล้ว แล้วก็เอาสายตานะคะ พักสายตาสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะออกไปชมสีเขียวกันนะคะ เพราะว่าสายตามันมันเป็นอะไรที่ที่ <coughs> ใส่เพราะว่าแสงเข้านะคะ สายตามันมันจะต้อง อามองออกไปนะคะ มองออกไปไกลๆเลยค่ะ มองออกไปให้มันเห็นสีเขียว แล้วก็เหลือกตานะคะ เหลือกตาไปมาเป็นการบริหารตานะคะ มันช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพูดมาก <laughs> อะไรก็พูดมากอยู่นะคะ แสงจะจะจะเยอะๆหน่อยนะคะ แสงจะแบบ อาแสบตาหน่อย มันมีแสงนะคะดำในนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างนอกมันเป็นแบบไหน ทำไมถึงน่านั่งนะคะ น่านั่งจิบกาแฟสบายๆได้เลยแบบนี้นะคะ น่าจะใหญ่ๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เชิญชมค่ะ ฝากติดตามรับชมหน่อยนะคะ ว่าไม่ใช่มีแต่เฉพาะกิน หรือเฉพาะพูดอะไรแบบอย่างนี้นะคะ มีมีเดี๋ยวให้ดูค่ะ มาค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ คือบรรยากาศดีมากจะบอกให้ดูเหมือนจะครึ้มๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วบรรยากาศมันก็ไม่ครึ้มนี่ค่ะ เป็น สนามเด็กเล่น นะคะ อยู่ตรงไหลเลยลงมา คนจะเยอะมากเลยนะคะ แต่นี่ไม่ได้ถ่ายตนเฉพาะช่วงที่มีคน มันจะมีเด็กค่ะ มันจะมีเด็ก เขาจะเอามาพอถ้าอากาศแบบนี้แล้วทุกคนก็ก็จะชอบออกมาข้างนอกกันนะ อากาศมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะคะ แต่ว่า เออมันก็ไม่ได้มืดมากนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ สีเขียวทำให้เรา พักผ่อนสายตาได้นะคะ ท่านที่ทำงานมามากแล้วก็ สอดส่องสายตา ไปมองเขียวขจีหรือท่านใดที่ใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ออกไปสู่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสามารถบำบัดได้หลายๆอย่างนะคะ ธรรมชาติสามารถบำบัดความเครียดได้นะคะ ความเครียดเนื่องจากอะไรคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเครียดแบบโอ้ยเอาเป็นเอาตายไหมไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ความเครียดคือ <coughs> การที่เราทำงานมาห้าวันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดหรือวันไหนๆก็ช่างนะคะ หาเวลาว่างให้กับตัวเอง หาเวลาว่างให้กับชีวิตนะคะ มาเติมพลังค่ะ เติมพลัง ไปมองสิ่งสีเขียวนะคะ สีเขียวคือใบไม้ใบหญ้า ท้องไร่ท้องนาสีเขียวๆ แล้วก็เหลือกตาไปมานะคะ เหลือกตาเพื่อที่จะบริหารตานะคะ เพราะว่าตามันก็ต้องการเหมือนกันนะคะ ต้องการออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ทำแก้มปูดเป่าลมตึงๆนะคะ เพื่อที่จะบริหารใบหน้าด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เป่าลมแล้วก็สูดเข้าไป แล้วก็แวบแก้มออกไปอะไรแบบนี้นะคะ เด็กวิ่งมา <laughs> เด็กวิ่งมาหลบเด็กก่อนค่ะ หลบเด็กก่อน เด็กเขาก็วิ่งไปดูนก นกก็ก็ชอบนะคะ เพราะว่านี้กำลังจะเป็น อ่า จะใกล้เข้าเป็นฤดูหนาวแล้วนะคะ จะใกล้เป็นฤดูหนาวแล้ว เดือนนี้ก็เดือนสิบเนาะ เดือนสิบนี้ก็เดือน เอ่อ October เอ่อ เมืองไทยเราก็เป็นเดือน เอ่อ ตุลาคมนะคะ เมืองไทยเราก็เป็นเดือนตุลาคม จะใกล้คริสต์มาสอีกแล้ว เหลืออีกสองเดือนกว่านะคะ เหลืออีกสองเดือนครึ่งก็เป็นคริสต์มาส พอคริสต์มาสมาเข้าใจอยู่ อากาศมันก็จะเย็น มันก็จะมีหิมะ เราลองนึกถึงไปตรงอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่มันจะถึงหิมะนี่ค่ะ อากาศเขียวๆแบบนี้นะคะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ก็เป็นย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ต้นไม้นี้จะเหลือแต่ก้างนะคะ จะเหลือแต่ก้างเนาะ ต้นไม้จะเหลือแต่ก้าง ตอนนี้มันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ คือเราไม่มีป่าแต่เราเขาก็ทำให้มันเป็นที่นั่ง มันเป็นที่ที่ที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ คือเย็นๆเช้าๆ หรือใครที่มีเวลาเขาก็จะมานั่งแบบนี้ละค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะคะ คืออยากให้ทุกคนเอ่อพักผ่อนสายตาด้วยการที่ไปชมสิ่งสีเขียวกระจีนะคะ ท้องไร่ท้องนาตามสวนสุขภาพตามข้างบ้านตามไหนก็ช่างนะคะ ที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ไม่สามารถที่จะออกไปสู่สู่ป่าหรือสู่สวนสาธารณะหรือสู่ท้องไร่ท้องนาสำหรับคนในเมืองก็สามารถที่จะไปชมสวนครัวข้างบ้านนะคะแนะนำเลยว่าสวนครัวข้างบ้านนี้มีประโยชน์สำหรับเรามากๆเนาะประโยชน์สำหรับรายได้เราสามารถที่ประหยัดรายได้ได้ถ้าคนไหนที่ปลูกสวนครัวไม่ว่าจะปลูกในดินหรือปลูกในกระถางหรือปลูกใน กะละมังสุขังเก่าๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หาเวลาสักห้านาทีสิบนาทีอะไรแบบนี้นะคะนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองเนาะสำหรับคนที่อยู่ นอกเมืองออกไปมีพื้นที่หน่อยก็ปลูกเถอะค่ะดีกว่าที่เราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะบางคนก็อาจจะเอาเวลาไป อะไรอะที่ที่มันเสียเวลาไปเยอะนะคะนะคะเชิญชวนค่ะนะคะ ให้มาปลูกผักสวนครัวเพื่อที่จะให้มีสีเขียวๆหรือก็ ออกไป เขาเรียกอะไรนะชมสวนสาธารณะชมป่านะคะเพื่อที่จะพักผ่อนสายตาในวันหยุดขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะนี่ค่ะอากาศเดนมาร์กก็จะครึ้มๆเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะฝนยังไม่ตกนะคะฝนจะไม่ตกค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เชื่อได้ค่ะเชื่อได้ เชื่อกรมอุตุนิยม <laughs> นะคะโอเคค่ะมาให้ดูเป็นคลิปสั้นๆเนาะอาจจะแบบไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายแต่ว่าให้ดูว่าอากาศประมาณสิบถึงสิบเอ็ดองศานี่เราก็สามารถออกมานั่งดื่มกาแฟได้พักผ่อนได้นะหาเวลาค่ะหาเวลาขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ